สบายดีป่าลุง สบายดีทุกหม่องทุกบ่อน มาพ้อกับช่องบ่าว ดุ่ยยามมื้อแลงเนาะ แล้วเวียกแล้วงานเราก็สิมาเกือหมูเนาะ หมูเราก็ใหญ่ประมาณนี้แหล้วเนาะ นี่ก็สิเป็นจักสิรุ่นใดวะ รุ่นซุมนี้น่าสิเป็นรุ่นสุดท้ายหมูเนาะ นี่ตัว นี่หารุ่นห้าเนาะ มันสิเป็นรุ่นห้า ซุมนี้แม่นรุ่นห้าเบิดเนาะซุมนี้ รุ่นก่อนก่อนแม่นเราส่งออกเบิดแล้วเนาะ ยังยังรุ่นนี้เนาะขึ้นใหม่รุ่นนี้ โอ้ยกำลังกินหัวอาหารอย่างแซ่บนัวอร่อยเลยเพิ่นว่า แบบบ่ปากบ่ติง มาทางนี้ก็สิเป็นดอกไผ่เนาะ ไล่แมลงเพิ่นว่า นี่สิเป็นคอกหมูที่เพิ่งคลอดออกมาในหว่างอาทิตย์หนึ่งเนาะนี่ แม่นี่สิได้หว่างอาทิตย์หนึ่งเนาะ นี่สิได้อาทิตย์หนึ่งก็มีอยู่เพิ่นได้อยู่หกตัวเนาะ แต่ว่าบ่รอดตัวหนึ่งเนาะ ยังสิเหลือห้า นี่ก็พวมพวมเบ็งเนาะ หั้นก็สิแม่นกองมูลเพิ่นหั้นเนาะ เออ นี่ก็พวมเบ็งอ่อนล่อนแอ่นแล่น ไปทางนั้นก็เราขยายคอกออกเนาะ เพราะว่ายังอยู่จักแม่วะบ่ทันละออก ยังอยู่หนึ่งสองสามสี่ ยังอยู่สี่แม่เนาะ เราขยายคอกออก เพราะว่าย้านมันบ่พอกันเนาะ นี่สิเป็นแม่ที่สองเนาะ ออกไล่หลังกัน ห่างจาก ห่างจากตัวนี้ ห่างจากตัวนี้สามมื้อเนาะ นี่ก็กำลังกินรำเนาะ เราก็หาก็เกือแล้ว ถ้าบ่เกือนี่ก็ร้องแบบว่าบ่เว้าหยังบ่ได้ยินเลยเนาะ ยังหนึ่งแม่ สองแม่ สามแม่ ตัวนี้เราก็กำลังเฮ็ดแม่พันธุ์ใหม่เนาะ ตัวนี้กำลังขึ้นใหม่ ห้าแม่ตัวนี้เนาะ คอกมันก็สิเป็นคุ้มแหน่เนาะ เพราะว่าหมูเถิกใหญ่เรามันดุดเนาะ เนี่ยสิพามาเบิ่งหมูน้อยเนาะ พวมนอนเนาะ จักว่าสิตื่นบ่จัก อืม เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆก่อน เจ้าแม่มันสิหายบ่จักวะ ก็บ่หายดอกติเนาะ เดี๋ยวเข้าไปก่อน เพราะว่าเราเกลือแล้วแล้วนะ ค่ำไวขนาด โอ้ย จอบเข้ามาเบิ่ง คอกนี้สิมีแปดโตเนาะคอก นี่ก็สิเป็น รังบ่อนที่เพิ่นนอนเนาะ เป็นรัง เพราะว่าเอารังมาให้เพิ่นนอน ย้านอันน่ะ ตอนนี้เราสิเฮ็ดขั้นบ่ให้แม่เพิ่นเข้าไปได้เนาะ ย้านแม่เพิ่นเหยียบเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาแม่มัน แม่มันเหยียบกา แต่ว่าพิการ หลายโตเนาะ สามสี่โต เคย เคยแม่เหยียบได้ขาหัก แต่ยังน้อย หมูเราก็เริ่มหลายขึ้นอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวมาคอกนี้ อย่าได้อย่าได้ มานี่ดู เพราะว่ามันใกล้ค่ำแล้วเนาะ ย่างเข้ามาใกล้ๆดู เข้ามาก็เข้ามาใกล้โพดบัดนี้ มาดุดเนาะ โอ้ยหยอกเป็นอีก หยอกเป็นรู้จักหยอกมาดุดอีกเด้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเลย ฉันไม่อยากยุ่งกับเธอ เพราะเธอทำฉันเจ็บว่าซ่าน อืม ตัวนั้นรุ่นเดียวกันแต่น้อยกว่าหมู่เนาะตัวนั้น เห็นแต่หางแกแดดน้อยๆ รุ่นเดียวกันกับซุมนี้ว่าซั่น แต่น้อยกว่าหมู่ จักไปผิด จักไปผิดแนวใดจั่งว่าน้อยกว่าหมู่ หยอดกว่าหมู่อีกแหม ฮ้ายกันเนาะ เพิ่นว่าหัวอาหารเบิดเลย แต่เรายังยังบ่ได้เบิดเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ ซุมนี้แม่นออก งวดที่สองเนาะซุมนี้ สองแม่เมื่อกี้นี้เนาะที่เราพาไปเบิ่งมาแม่นออกงวดสองเนาะ งวดสอง เขาเอิ้นอีกอย่างหนึ่งเอิ้นว่าซอสองซอซอสองเนาะเออซอสอง เราก็เว้าบ่เป็นปานใดเนาะแต่ก็ไคแน่แต่ว่างวดนี้ออกบ่หลายปานใดก็มันก็สิบ่เปลืองทุนเราปานใดเนาะ คอกนี้ก็สิเป็นบ่อนเก็บกระสอบเนาะเพราะว่ากระสอบหัวอาหารบ่กระสอบรำบ่เนาะ ออกมานี่ก็สิเป็นคอกใหม่เนาะ ก็หากะเทพื้นแล้วมื้อ มื้อซืนนี้เนาะเออแม่นๆมื้อซืน เทพื้นแล้วมื้อซืนนี้เราก็ยกหลังคาใหม่เลยเนาะเฮ็ดต่อออกไปอีก เดี๋ยวสิพาไปออกไปเบิ่งทางนอกแนมเข้ามาก็สิเป็นแบบ ยาวบักยาวๆเลยเนาะ เอาละตอนนี้เราก็ออกมาฮอดนอกเป็นที่เรียบร้อยเนาะ พามาเบิ่งเนาะว่ามันสิยาวส่ำใด นี่เนาะ ยาวคัก ใหญ่เลยเนาะแบบว่าเป็นฟาร์มเลยเนาะเดี๋ยวเรา พาขึ้นเบิ่งหลังคามันเนาะ แบบว่า ยาว แบบว่าอยากแนมเบิ่งจั่งหนึ่งก็อยากคือฟาร์ม ว่าเราเป็นฟาร์มเนาะก็เราก็ขยายออกมาอีกเนาะก็ เรามาก่อแบบว่าก่อขั้นห้องก็สิเป็นแบบว่า เดินใหญ่เป็นเป็นห้องใหญ่เลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ แนมลงทุ่งนาข้าวเขียวกุ้ม ตอนนี้ข้าวนาบ่าวดุ่ยก็ออกแล้วเด้อก็ใกล้สิได้กินข้าวเหมาแล้วเนาะ ข้าวออกรวงแล้วเนาะ เพราะว่า เราก็บ่ได้เฮ็ดนาก่อนหมู่แล้วเนาะเราเฮ็ดนำหลังหมู่แต่ว่าข้าวออกแล้วเนาะ อ่ะก็สิขอจากลากันเพียงส่ำนี้ พบพ้อกันคลิปหน้าอย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวดุ่ยเด้อสบายดี